พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก การเปลี่ยนแปลงอันน่าอัศจรรย์ตามพระคัมภีร์ นอกจากเป็นเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับยูดาห์แล้ว ยังเป็นการทำให้เห็นถึงอนาคตว่า เมื่อมีการนำให้คนต่างชาติซึ่งในเวลานั้นยังไม่รู้จักพระเยซูเจ้า ให้ได้มาหาพระองค์ พวกเขาจะได้รับความชื่นชมยินดี และเกิดผลตามการเปรียบเทียบถึงถิ่นแห้งแล้ง ได้กลายเป็นสวนผลไม้ ขณะผู้มีใจดื้อดึงอย่างชาวยิวที่เคยเป็นสวนผลไม้ ก็จะกลายเป็นป่ารกร้าง การกล่าวว่าคนหูหนวกจะได้ยิน หรือคนตาบอดกับมองเห็นนั้นเป็นการบ่งบอกว่า ในความทุกข์ยาก เราสามารถชื่นชมยินดียิ่งใหญ่ในพระเจ้าได้อย่างแท้จริง โดยเฉพาะการมีความสุภาพถ่อมตน จะยิ่งเพิ่มพูนความชื่นชมยินดีอันศักดิ์สิทธิ์ในพระองค์ พระเจ้าจะทรงทำให้ศัตรูที่เข้มแข็งต้องอ่อนแอลง เพื่อให้ประชาชนของพระองค์พักผ่อนอย่างสงบ และพระเจ้ายังทรงได้จัดการกับคนที่ชอบดูถูกผู้อื่น สิ่งนี้จึงช่วยเตือนให้เราได้พูดจาโดยคิดอย่างรอบคอบ ไม่ใส่ความทำให้คนเข้าใจผิด ซึ่งทำให้เขาต้องพบความทุกข์ยาก เพราะพระเจ้าองค์ความจริงจะทรงเผยทุกสิ่ง และผู้ทำผิดบาปเช่นนี้จะต้องถูกจัดการ คริสตชนมั่นใจได้ว่า พระเจ้าผู้ทรงไถ่อับราฮัม และทรงทำให้ท่านพ้นความทุกข์ยาก จะช่วยเหลือบรรดาพงศ์พันธุ์ที่สืบทอดมาในความเชื่อด้วย ทุกคนที่อยู่ในพระเจ้าจะได้รับการฟื้นฟู ซึ่งทุกสิ่งจะเป็นไปด้วยพระหรรษทานของพระองค์ คริสตชนต้องเชื่อและวางใจในพระเจ้า เพราะพระองค์จะนำให้สิ่งที่เราวิงวอนขอเป็นไปตามพระประสงค์อย่างแน่นอน เราสามารถสบายใจได้ว่า พระเจ้าจะทรงช่วยแก้ไขเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง เราจึงต้องยอมมอบเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องของลูกหลาน หรือผู้ที่เรารักและห่วงใยไว้กับพระองค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงพระอานุภาพจะทรงจัดการทุกสิ่งเพื่อเรา คริสตชนจงมอบตนและยำเกรงพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ตลอดไป วันนี้ให้เราภาวนาว่า โปรดฟังคำภาวนาของเราสำหรับผู้ที่หลงผิด และขอทรงนำเราให้เรียนรู้และมีความตระหนักถึงพระอานุภาพของพระเจ้า ในสิ่งทั้งหลายที่พระองค์ทรงออกแบบไว้
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น เป็นชีวา หันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความลับของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด